Fantasies.
What do you mean? Whatever you tell me to do. Say it again.
I'll do whatever you tell me to do.
Good girl.
Anything like this.
You're my Babygirl.
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนพบกันอีกแล้ว ในช่องรีวิวหนังคนรักหนังวันนี้ผมจะมารีวิว Babygirl ก่อนจะไปรีวิวผมก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยนะครับงั้นเราไปเริ่มกันเลย หนังที่มีกระแสอื้ออึงมาจากเทศกาลหนังต่างๆ เมื่อช่วงกลางปี 2024 ที่ว่ากันว่าจะเป็นผลงานที่ทำให้ตัวแม่ตัวมัมนิโคลคิดแมนกลับขึ้นมายืนหยัดอยู่แถวหน้าของเวทีรางวัลต่างๆ ได้อีกครั้ง แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆ ใน Babygirl หนังดราม่าอีโรติกสุดเข้มข้นในความสัมพันธ์ที่บีบคั้นขึ้นด้วยความซับซ้อนแห่งความต้องการทางเพศที่กลายเป็นผลงานที่ระเบิดอารมณ์ทางการแสดงได้อย่างสุดจึ้งของแม่ Babygirl เป็นเรื่องราวแห่งความซับซ้อนอิทธิพลที่ขับเคลื่อนด้วยยกลังแห่งตัณหาที่อบอวลอยู่ในแวดวงวิชาชีพ เมื่อโรมี่ผู้บริหารระดับสูงของบริษัทที่มีชื่อดังได้ลุ่มหลงเข้าไปพัวพันในความสัมพันธ์ต้องห้ามกับเด็กฝึกงานผู้ทรงเสน่ห์อย่างซามูเอล ที่มีอายุรุ่นลูกของเธอ มันนำไปสู่บ่วงเกมที่ทำให้ผู้หญิงเก่งต้องอ่อนระทวย เพราะห้วงอารมณ์ราผู้กำกับ และนักแสดงสาวชาวดัตช์ฮารินาเรน มารับหน้าที่กำกับและเขียนบทหนังเรื่องนี้ นี่คือผลงานการสร้างหนังใหญ่เรื่องที่สองขององค์เธอ เป็นการหยิบเอาโครงสร้างแห่งความสัมพันธ์ลึกซึ้งของมนุษย์มาผสมเข้ากับวิกฤตวัยกลางคนของหญิงสาวที่กำลังประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยดีในทุกๆด้าน แต่ความลุ่มหลงค่อยๆ กัดกินเธอจากพลังแห่งความต้องการคอนเซปต์และพล็อตหนัง Babygirl อาจจะไม่ได้มีความแปลกใหม่อะไรนัก เพราะเราก็น่าจะเคยสัมผัสคอนเทนต์หนังในรูปแบบนี้ ที่ยังมีสร้างออกมาเรื่อยๆกับความสัมพันธ์ ต้องห้ามความต้องการถลำลึกการข้ามเส้นบางที่ใช้พลังแรงปรารถนาในการนำทางรวมทั้งประเด็นเชิงชู้แบบข้ามรุ่นข้ามวัยด้วย แต่เป็นอะไรที่มีเยอะเกลื่อนวงการไปหมดบทหนังอาจจะยังไม่ดี แต่ก็ไม่ได้แย่อะไรการเล่าเรื่องยังไม่ค่อยมีเสน่ห์ไปแต่โครงสร้างในความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครถือว่าทำได้ดีในแง่องค์ประกอบวงนะสร้างก็ถือว่าใช้ได้ด้วยความที่เป็นหนังอีโรติกจากฝีมือการแสดงของผู้กำกับหญิงทำให้การนำเสนอและการถ่ายทอด ออกมาในลักษณะที่เต็มไปด้วยลูกเล่นเชิงศิลป์อย่างเป็นเอกลักษณ์ ไม่ได้เห็นภาพฉาวโฉ่ไปในทางวาบหวิวซาบซ่าเพียงอย่างเดียวมุมกล้ององค์ถือว่ามีกิมมิคที่ดีสะท้อนภาพฉาก 18 ออกมาได้อย่างมีนัยและมีจริตที่เหมาะเจาะในแบบที่เป็นการปรับจูนระหว่างการแสดงกับผู้ชมมาเจอกันตรงกลางได้ดีหนึ่งในไฮไลท์ที่โดดเด่นสุดๆของ Babygirl ก็ต้องยกนิ้วให้กับการแสดงที่ทุ่มสุดตัวของคุณมัมนิโคลคิดแมนที่บอกได้เลยว่า ถ้าไม่ได้ acting ของแม่มาช่วยหนังเรื่องนี้ก็น่าจะขาดเสน่ห์ไปเยอะทีเดียวนิโคลสามารถแบกรับหนังที่โยกโยกเอ็นเอ็นเรื่องนี้เอาไว้ด้วยบ่าของเธออย่างทรงพลังเธอคือตัวหลักที่สามารถ connect กับนักแสดงคนอื่นๆ ด้วยการรับส่งบทต่อกันได้ด้วยความเป็นมืออาชีพของเธอ แฮร์ริส ดิกินสัน หรืออันโตนิโอ บันเดรส ต่างเป็นตัวละครที่ต้องอยู่ใต้ปีกของแม่นิโคลในหนังเรื่องนี้แม้ว่าการแสดงของพวกเขาจะทำออกมาได้ค่อนข้างน่าประทับใจ แต่น่าเสียดายที่บทหนังยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับ character พวกเขาได้เทียบเท่ากับตัวละครของแม่นิโคลที่ต้ององค์ยืนหนึ่งในหนังเรื่องนี้เป็นหลัก แต่กระนั้นพวกเขาก็ช่วยกันส่งเสริมในส่วนของการแสดงออกมาได้อย่างขันแข็งดี โดยภาพรวมแล้ว Babygirl อาจจะยังไม่ใช่หนังสายรางวัลที่เปี่ยมล้นไปด้วยคุณภาพอัดแน่น ในทุกๆ องค์ประกอบแต่อย่างน้อยๆ นี่ก็คือผลงานการแสดงที่ดีจัดจ้านอีกครั้งหนึ่งของนิโคลคิดแมนที่บทหนังได้ส่งถึงพลังการแสดงของเธอเป็นอย่างดีหนังอาจติดๆขัดๆในแง่ของเสน่ห์การเล่าเรื่องไปบ้าง แต่ก็ไม่ใช่จุดด้อยที่แย่แต่อย่างใดเพียงแค่ยังไม่ใช่พล็อตที่แปลกใหม่อะไรมากร้อยเรียงไปตามห้วงอารมณ์ และรสนิยมความแฟนตาซี ในความสัมพันธ์ของตัวละครไปเรื่อยๆ สำหรับคะแนนผมจะให้ไว้ที่ 6.7 เต็ม 10 ก่อนจะจากกันไปผมก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe นี้ เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยนะครับงั้นผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ